สวัสดีครับ เลือกผมนะครับ กาเบอร์ เก้าเก้า ครับ BossPC นะครับผม อ่ะโอเค สามเครื่องสามตายวันนี้นะครับ ถ้าเลือกผมนะครับ เดี๋ยวผมลดราคาให้นะครับผม อ่ะแต่ถ้ายังไม่เลือกผม ผมยังไม่ลดราคานะครับ อ่ะ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ ครับ ที่เครื่องแรกนะครับ เป็น Tsunami Beat นะครับ Tsunami Beat สีขาวอย่างนี้ รีโมทเปลี่ยนไฟ รีโมทเปลี่ยนไฟอย่างนี้ ปิดไฟได้อย่างนี้ เปิดไฟได้อย่างนี้ เปลี่ยนไฟตามใจต้องการได้แบบนี้ อ่ะโอเคตามนี้นะครับ ทำไมไฟมันไม่สว่าง อ้าว กูใส่แว่น อ่ะโอเคครับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ ครับ เป็น ไอ ห้า เจ็ดสิบสอง ครับ สิบสอง สี่ร้อย เอฟ หก คอ สิบสอง เทเทอร์โบ สี่จุดสี่ จิกนะครับ แล้วก็แรมเป็น สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย จาก Viper Gaming เป็นแรม อาร์ จี บี ด้วยครับ เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี ครับ เป็นตัว ห้าร้อยสิบสอง จิก จาก BioStar นั่นเองครับ แล้วก็ตัว เมมบอร์ด ครับ เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม จาก BioStar ครับ ชุดน้ำ สอง ตอน สองร้อยสี่สิบ มม จาก Tsunami ใส่อยู่ด้านบน ตามนี้เลย ซิงค์ไฟอะไรเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวการ์ดจอครับเป็น GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ เป็นตัว แปด จิกครับ เป็นตัว สอง พัดลมจาก Palit นั่นเอง แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี สีเขียวด้วย พัดลมพัดลมอะไรทำงานตามปกตินะครับ Power Supply Thermaltake เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทไว้ ที อาร์ ทู นั่นเองนะครับ เคสก็เป็นของ Tsunami Beat ทุกอย่างในเครื่องของใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปีนะครับ ที่เครื่องนี้ ยกเว้นการ์ดจออย่างเดียวที่เป็นมือสองประกันร้านใน สาม เดือน แต่สภาพการ์ดจอกริปแน่นอน ไม่มีสนิมไม่มีเกลือแน่นอนนะครับผม สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ จบเจ้าทุกเกมแล้วคุณได้เครื่องสวยๆอย่างนี้เลย ราคานี้ยังไม่รวมจอนะครับผม อ่ะ ต่อมาครับ เครื่องนี้มีชุดน้ำบ้าง อ่า เครื่องนี้ก็มีชุดน้ำเหมือนกันครับ ชุดน้ำสองตอนครับ จบไปที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็น ไอ ห้า นะครับ เป็น ไอ ห้า หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ หก คอ สิบสอง เทเทอร์โบ สี่จุดสี่ นะครับ แล้วก็แรมเป็น สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย จาก Brilliant นั่นเอง ก็คือใส่ สิบหก จิกแถวเดียว อนาคตเติมได้เป็น สามสิบสอง จิก แล้วแต่งบในอนาคตนะครับผม แล้วก็ตัวการ์ดจอครับ เป็น GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ โอ ซี สิบสอง จิกนะครับ เป็นตัว เอ็ม เอส ไอ Ventus สอง พัดลมนั่นเอง ชุดน้ำ สอง ตอน สองร้อยสี่สิบ มม ใส่อยู่บริเวณตรงนี้ นี่ นะครับ แล้วก็ power supply ครับ power supply ที อาร์ ทู เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทไว้นั่นเอง เมมบอร์ดเป็น เอช ห้าหนึ่งศูนย์ เอ็ม จาก BioStar ครับ แล้วตรงนี้มันเป็นเวฟเสียง เนี่ย เป็นเวฟเสียง เห็นไหม ถ้าเราพูดมันก็ตามที่เราพูด โหล โหล เนี่ย เราพูดเบา เราพูดเบามันก็จะ เนี่ยครับ เวฟมันก็จะอยู่แค่นี้ เราพูดดังเนี่ยมันก็จะขึ้นเกือบสุดเลยนะ เราพูดดังๆเนี่ย เราก็เคาะ เคาะ เคาะไปตามนี้นะครับผม แล้วแต่นะครับ มีปุ่มเปลี่ยนไฟปะ ปุ่มนี้ปะ
อ่าใช่ได้มั้งไม่แน่ใจ
อ่าลองนี่ครับ เปลี่ยน เปลี่ยนสีไฟได้ กดปุ่มด้านบนมันจะเปลี่ยนสีไฟ อันนี้เป็น แอล อี ดี นะครับ ตามนี้ ไอ้ขาวๆนี่มันกำลังดันลงมาดูนะ โลเนี่ยเห็นไหมมันก็ดันขึ้นไป <laughs> ประมาณนี้มันก็เป็นแบบกิมมิคเล็กๆน้อยๆเป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆครับ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ใหม่หมดประกัน สาม ปีในเครื่องนี้เคสเป็นของ สึนามิตู้ปลาเวอร์ชันสี่นะครับผมอ่ะโอเคใหม่หมด สาม ปียกเว้นการ์ดจอเป็นมือ สอง ประกันศูนย์เหลือปีกว่าๆจบตามนี้ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับอ่ะโอเค ตัวต่อมาครับ Diamond ยอดฮิตตลอดกาลเหลือเกินไม่มีวันไหนที่ Diamond จะไม่ออกนะครับผม สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ เนี่ยเป็น ไอ สาม เป็น ไอ ห้า นะครับ gen ล่าสุดเลยก็คือ gen สิบสาม นะครับ สิบสาม สี่ร้อย เอฟ นะครับ สิบ core สิบหก thread เทอร์โบ สี่จุดหก แรม Brilliant สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สามพันสองร้อย นะครับ ก็คือใส่ สิบหก จิกให้แถวเดียวเลยนะครับ เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี จาก Hikvision ครับ อี สามพัน ครับ Read Write อยู่ สามพัน กว่านะครับ Zotac Gaming GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ โอ ซี สิบสอง จิกเป็นตัว สองพัดลม เอ้ยไม่ใช่สิ ตัวนี้เป็น สามศูนย์หกศูนย์ Ti เป็นตัว แปด จิก ตัว แปด จิกจะแรงกว่าตัว สิบสอง จิกนะครับ อย่าไปสนที่ไอในเรื่อง วี แรม นะครับ ดูว่ามันเป็นซีรีส์ไหนแค่นั้นเอง อันนี้มันเป็นซีรีส์ Ti มันก็แรงกว่าอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ตัว power supply ครับ ที อาร์ ทู เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัดไว้นะครับ อ่ะ จบตามนี้เมนบอร์ดเป็น เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม จาก Biota เคสเป็นของ ไอ ที Sonas Diamond ลูกค้าเลือกมาเป็น Diamond ตัวนี้ Diamond ตัวนี้มันก็สวยนะ ไฟมันไม่ได้ฟุ้งๆนะ ไฟมันเป็นแค่ขอบตรงพัดลมอย่างนี้ มันก็ดูเรียบๆดี ใครชอบแบบตัวเก่าตัวใหม่ก็แจ้งได้ ถ้าเป็นตัวใหม่ไฟมันจะฟุ้งกระจาย แล้วแต่ชอบนะครับ อันนี้ แต่อ่าตัวนี้ก็ดูเรียบดี อีกตัวหนึ่งก็จะดูแบบใครชอบไฟก็ไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม อ่ะโอเค จบตามนี้ สาม เครื่อง สาม ตา ใครอยากได้คอมพิวเตอร์นะครับ ติดต่อ BossPC ได้เลยยินดีให้บริการครับ เรื่องบริการหลังการขายเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ลองถามร้านที่คุณถูกใจดูว่าร้านเขาเนี่ยตอบแชทกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ เรื่องบริการหลังการขายเป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆนะครับ เสียเปลี่ยนส่วนไหมในระยะประกันลูกค้าต้องรอเคลมเป็นเดือนๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ซึ่งร้านเราไม่ทำอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ อ่ะโอเค ใครกำลังมองหาคอมพิวเตอร์ฝาก BossPC ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ